สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันนะคะ ผลปรากฏว่าฟูแล่มแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสาม โดยพาเลซได้ประตูจากเอเซ่นาทีที่ สามสิบสี่ ซานาทีที่ สามสิบแปด และเอ็นเคเทียนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ทำให้คริสตัลพาเลซผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคู่ไบรตันเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปและยังไม่มีทีมใดทำประตูได้นะคะ ต้องดวลจุดโทษหาทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ปรากฏว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะไป สี่ ประตูต่อสาม โดยฟอเรสต์ได้ สี่ ประตูมาจากไรอันเยส นิโคลามิเลนโควิช ฮัสซันโอดอย และเอเลียตเอนเดอร์สัน ขณะที่ไบรตันได้ สาม ประตูมาจากลูอิสดัง บายันคูดา และเจ้าเปโดร ทำให้ทางด้านของฟอเรสต์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จค่ะ จากนั้นไปดูผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ปรากฏว่าเปรสตันแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อสาม โดยแอสตันวิลล่าได้ประตูจากแรชฟอร์ด สอง ประตูนะคะ นาทีที่ ห้าสิบเก้า และยิงจุดโทษในนาทีที่ หกสิบสี่ รวมทั้งแรมซี่นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด อีกคู่บอร์นมัธแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อสอง บอร์นมัธได้ประตูจากอีวานนิลสันนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สอง ประตูมาจากฮาแลนด์นาทีที่ สี่สิบเก้า และมามูชที่ยิงในนาทีที่ หกสิบสาม ทำให้แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปค่ะ สำหรับผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในรอบรองชนะเลิศ แข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะที่คริสตัลพาเลซพบกับแอสตันวิลล่า ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหว ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ